สวัสดีครับวันนี้ CF 39นำโดยเท่
399
แม่จ๋าแม่จ๋าไอ้แฟงไปไหนวะ
แฟง
อ๋อโอเค
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนพี่
วันนี้เราอยู่ที่
เกาะไผ่เขาจูบกัน
อ่านออกไหม
ชุมชนท่องเที่ยวท่าเรือชมทุ่ง
เกาะไผ่เขาจูบกันแอด300ยอด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ตรงนี้เป็นที่ติดต่อจองเรือข้ามไปเที่ยวที่เกาะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไปเขาจูบกันค่ะ
ต้องมีอะไรยังไงบ้างครับ
ก็หนึ่งลำ600 บาท นั่งได้ไม่เกิน 4 คน ไปกลับไม่เกิน1 ชั่วโมง แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมเข้าอุทยานจ่ายตรงห้องเขียวอีกคนละ40 บาท
ตรงนี้ 400
600
604 คน
ใช่ครับ
เป็นเรือพายหรือเรือ
เป็นเรือมีเครื่องค่ะ
มีเรือมีไกด์มีคนขับให้
มีคนขับให้ค่ะ
ขับเองได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ โอเคครับ ประเทศไทยมีเสือป่ากี่ตัว ตอนนี้เหลือ 81 ตัว โอ้
นึกว่าแต่เสือป่า นึกว่าแต่เสือป่ารุดมาจากตู้กระจก